กราบสวัสดีท่านด้วยนะครับ ผมเจอผมก็ PC Channel นะครับ ผมต่อกับ part ที่2กันเลยครับ EP แรกเราขุดไม้ EP ที่2เราต้องหา ใช่ไหม ทรัพยากรอะไร ฆ่าแกะ ฆ่าคนแกะ เดินไปครับ เจอแกะอีกแล้วครับ ต้องแกะ เห็ดลอยได้ เห็ดลอยได้ ไม่เคยเห็นว่ะ เห็ดลอยได้ เวลาเห็นดวงอาทิตย์ดี ดวงอาทิตย์มันเหมือนอะไรไม่รู้ ค่อยลงมาที่ part 3นะครับ part ที่3นะครับ สร้างบ้านดีกว่าครับ สร้างบ้านแกทำนี่แหละ เอาไม้ดีกว่า ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เรามีบันไดแล้วครับบันไดครับ งอ ได้ครับบ้านเรา แต่ว่าเราจะไปครับ สร้างบ้านบนต้นไม้ ขุด ขวานก็จะพังแล้ว โอ้โห พระจันทร์ อย่างสวยงาม พระจันทร์ ตกแต่งแล้วครับ สร้างป้อมปราการ ดูซอมบี้ดิครับ เพิ่งเคยเห็นซอมบี้ครั้งแรก ซอมบี้สวย ที่ซอมบี้เริ่มเสียงน่าเกลียด ไปแล้วครับ โอ้ยซอมบี้ จบชีวิตลงแค่นี้นะครับ part นี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ ถ้าอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามครับ